Challenge ที่เราจะเล่นกันก็คือ ใช่ หรือไม่
Help! Help!
ได้ก็ได้
ได้นะทำได้ด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ
อยู่กันสองคน งั้นน่ะ เราจะต้องทำสิ่งนี้ เธอสองคนฟังฉันก่อน เอ้า แล้วโผล่มาได้ไงเนี่ยอีนี่
อ้าวก็ ฉันก็โผล่มาสิ
นี่ ฉันน่ะ จะชวนพวกเธอสองคนน่ะ เล่น challenge
ใช่
น่าสนใจค่ะหนูอยากเล่น
อ๋อ
challenge อะไรเหรอคะ
โอ้ย challenge ที่เราจะเล่นกันก็คือ ใช่ หรือไม่
Fuck, bueno.
เอ้าแล้วเหรอ
งั้นน่ะก็เริ่ม challenge ได้เลยค่ะทุกคน
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ challenge แรกนะ ก็คือเตะลูกบอลเข้าโกล
มาดูกันว่าไทดัสเนี่ยจะทำได้
หรือ
หรือไม่
ฉันว่าได้
ฉันว่าไม่เด็กแค่นี้เตะบอลเข้าโกลเหรอฉันว่าไม่มีทางหรอก
วิแต่เขาฉลาดนะ ทุกคนเชียร์ไทดัสนะอ้าวเอาไปเอาไปโอเค
อีกนิดเดียวอันนี้เดียว
วันมาหนึ่ งโอคิกสิคิกสิ
ฉันบอกแล้วว่าไทดัสอ่ะมันเตะยังไงก็ไม่เข้าหรอกจนสุดท้ายก็ใช้มือ
แต่ท้ายสุดอ่ะเขาก็พยายามจนได้ โอเค ฉันแพ้ก่อนก็ได้งั้นน่ะ
งานอันเนี้ย ไม่ผ่านเลยจ้าอ้าย
เอลวิสจะนอนแล้วนะเนี่ยยูเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดเพลงกล่อมให้เอลวิสนะอ่ะ
Baby.
เอาไปบีบี้อ่ะ
โบไทดัสทำไมเธอสองคนอ่ะต้องเอาหมาเข้ามานอนด้วยอ่ะไม่ได้นะหมาจะขึ้นบนเตียงไม่ได้
ใช่ เอลวิสยังไม่ได้อาบ เอลวิสยังไม่ได้อาบน้ำนะ
ไทดัสอยากให้เอลวิสนอนด้วยนะคะพี่ชิคกี้พาย
ไม่ได้ ถ้าจะให้นอนด้วยอ่ะเอลวิสอ่ะต้องอาบน้ำก่อนไทดัสอาบน้ำให้เอลวิสได้อ่ะ
ฉันก็จะให้นอนแต่ฉันว่าไทดัสอะทำได้อันเนี้ย
ฉันตอบ ใช่เขาชอบหมาเขาก็ต้องทำได้
งั้นมาดูกันค่ะ
โอเคค่ะหนูทำได้อยู่แล้ว
ไทดัสอ่ะไม่ได้ทำอีกแล้วว่าดูสิให้แต่โมเป็นคนทำอ่ะ
ทำไมอ่ะ ก็ปกติก็เห็นชอบเล่นกับเอลวิสไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะสิแล้วจะเอาเอลวิสอะขึ้นมานอนบนห้องทั้งที่ตัวเอง
งั้นน่ะ ก็ต้องห้ามนะ
ใช่ห้ามเล่นกับเอลวิส
เพราะไทดัสทำไม่ผ่านค่ะ
เนี่ยไทดัสเมื่อกี้นะเราเล่น challenge อะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยอะเตะบอลก็ไม่ได้อาบน้ำให้หมาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยเล่นให้เต็มที่ไปเลยนะเธอเชี่ยวชาญเรื่องนี้อยู่แล้วจะต้องทำให้ได้นะไทดัส
เธอดูสิลูกชายเธอเล่นเกมอีกแล้วนะ
เราจะพิสูจน์ด้วยวิธีอะไรล่ะ
ต้องให้นางอ่ะหยุดเล่นเกม ถ้านางหยุดเล่นเกมเป็นเวลาสิบนาทีได้ ฉันก็จะให้รางวัล
ฉันว่าได้ ฉันน่ะก็แค่ยึดของมัน แล้วมันน่ะก็หาอุปกรณ์จอยนะไม่เจอ มันก็ไม่เล่น
งั้นน่ะเริ่ม
ไทดัสเล่นเกมอีกแล้วนะ
ใช่
นี่แม่ว่านะ เราไปกินไอติมกันดีกว่า ไอศครีมไหม
ไอศครีมไหม
ช็อกโกแลตไหม โอเค เมื่อกี้กี่นาทีนะเธอ สิบวิเหรอสิบนาทีเหรอ
สิบนาทีนะ
อุ้ย
<laughs>
ไทดัสจ๋า ไอศครีม อู้ yummy อืมกินเลยจ้า นี่ไทดัส you have to eat this way โอเค เออโบ มาช่วยพี่อยากเช็ดปากไทดัสหน่อยนะ เพราะว่าไทดัสอะอยากจะกินไอติมจ้า
ไม่น่าเชื่อ มันจะทำได้ด้วยเหรอ แต่ก็ยังไม่ครบนาทีเลยจ้า
ลูกฉันเนี่ยมันเก่งนะจ๊ะไทดัสอยู่ต้องทำให้ได้นะ รู้หรือเปล่า รอบนี้อยู่ได้แน่นอน
หืมกล้าละคะยังไงอ่ะก็ไม่สำเร็จหรอก นี่เธอเธอไปเล่นเกมต่อสิ เอามือถือป้าไปเลยก็ได้ ไปเล่นเลย
ไทดัสก็คงไม่อยากจะเล่นมือถือแบบนี้หรอก
จับสิจับ
ไม่สนุก
จับเลย
มันก็จะไทดัส no
เล่นเลย
no
เล่นเลย เอาเลยไทดัสเล่น
อ่ะไทดัส no no
ถ้าไทดัสจิ้ม ถือว่าไทดัสแพ้ทันทีนะ
A few moments later.
อย่านะลูก อย่า
กด
อย่า อุ๊ยน่ารักที่สุดเลย เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าฉันน่ะรู้สัญชาตญาณของลูกฉัน
ถือว่ายอมให้แล้วกันนะคะตาเนี้ย
จ้า เราอะดูว่าไทดาสะจะเลือกในสิ่งที่ฉันชอบหรือเปล่า ฉันว่าไทดาสะเลือกน้ำส้ม
ฉันว่าไทดัสอะเรื่องน้ำแดงแน่นอน เพราะว่าไทดัสชอบกินน้ำอัดลมมากเลยนะ
งานน่ะก็ตามนั้น เดี๋ยวก่อน เอาหลอดด้วย ไทดัส
ไทดัส
นี่ มีน้ำมาให้
สองน้ำ
จะเอาอะไร อ่ะ
โอ้อ่ะอ่ะ
เอา
ไปไหนอ่ะ
เฉยเลยอ่ะไอ้ฉันงง
นี่หมายความว่าไงอ่ะไปต่อสิไป
โอ้นาย
เลือกดื่มเลย
เฮ้ย สีส้มอ่ะดีต่อสุขภาพ ห้ามกินอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพมันบ่ดีนะ
แต่สีแดงอ่ะ หวานฉ่ำมากเลยนะ
Juice or orange สามสองหนึ่งอ่ะ
สามสองหนึ่ง อ้าว
Red ให้แจ็คกี้ โอเค and juice ล่ะ yellow ล่ะ เออแจ็ค ที่ทำปากมันแบบนั้นน่ะมันก็เฟลสิไม่เอาอ่ะก็ต้องให้เจ้าตัวมันอันนี้สิ
นี่เขาเลือกพูดตั้งแต่ red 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 ตั้งนานแล้วย่าเธออ่ะเธอลองยื่นให้สิว่าเขาจะกินไหม
อ่ะไทรัส juice juice
เห็นไหม
juice
ไม่กิน
No โอ๊
อ๋อ
ยทำไมลูกเป็นแบบนี้
โอ้ย เอาไปทางแก้วเลยลูก
ฉันเริ่มเบื่อ นี่งั้นน่ะเก็บให้ฉันด้วย
โอ้ยจ้ะเก่งมากเลยลูก
นี่แม่ทำงานอยู่นะเงียบๆหน่อย ไทดัสแม่บอกว่าเงียบได้ยินแม่ไหมแม่บอกว่าเงียบ โบหยุด ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยบอกให้หยุดไงโบนี่ถ้าจะวิ่งเล่นแบบนี้ไปไปเล่นเกมนู้นเลยไป นี่ บอกให้หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด บอกว่าไปเล่นที่นู่นแม่ทำงานอยู่เอาน้องออกไป
แม่เธออ่ะไม่ให้เล่นอันนู้นเราก็มาเล่นอันนี้แทนแล้วกัน อะค่ะคุณ นี่
รู้
โอ้
รู้
โห
รู้
ยิงเลย ไทดัสป้าว่าเธอ
No party.
ไปยิงแม่เธอดีกว่า
Water.
Go you shoot mommy mommy
Mommy.
ใช่ ยิง mommy shooting shooting
Shoe. Begun. Begun.
น้อง นี่ อ้าว กวนฉันจังเลยนะฉันจะไม่อยู่บ้านนะไทดัสฉันจะออกไปข้างนอก
แม่มันไม่อยู่แล้วเราก็เล่นเลย
นี่ ไทดัสอยู่โน่น ไทดัสจะวิ่งเข้ามาหาใครระหว่างแม่คนสวย
กับป้าสุดแซ่บ
มานี่มาหาแม่
มานี่นะมาหาป้าป้า
แม่ไปซื้อซื้อขนม
ป้า ป้าป้าไปจะพาไปเที่ยวมา
อุ้ยไม่ไปหรอก
อย่าไปอย่าไปฟังอย่าไปฟังนะ
แม่มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาแม่หาแม่เร็ว
เอา
มาแล้วมาแล้วเข้ามาวิ่งตามหาแม่
มาทางนี้
หาแม่
มาทางนี้มาทางนี้
หาแม่ หาแม่หาแม่
โถ่เอ้ยไทดัสนะไทดัสจำไว้เลยไม่พาไปเที่ยวละ
ลุง โอเค อยากจะไปขี่รถเหรอไปได้จ้ะ เอ้าไทดัสโบทำอะไรอ่ะ จะไปกับแม่เหรองั้น ก็ขึ้นรถสิ
Help!
ขับรถ เอ่อทุกคนจะให้ชิคกี้พายตอบไทดัสว่าไงอ่ะได้หรือไม่ได้อ่ะ ได้ก็ได้มาขึ้นรถ
A few moments later.
ไทดัสขับรถได้จริงๆเหรอ เธอน่ากลัวมากเลยแต่ไทดัสทำได้ด้วยเหรอ
เธอไทดัสเก่งมากอะเธอไทดัส keep going go โอเค very good แบบนั้นแหละลูกโอเคเก่งมากไทดัสโอเคตรงตรงหมุนกลับหมุนกลับ turn turn back
ใช่ใช่ใช่ไปข้างหน้าไปข้างหน้าลูก
โอเค โอเคไม่ใช่หมุนกลับโอเคอ่ะ
หมุนเหรอ
yes โอเคงั้นสองคนที่เขียนนะแต่ห้ามให้กล้องเห็นนะโอเค
เห็นนะ
นอนลงนอนลงนอนลงโอเค โอเคโอเค go ไทดัสไป
ได้ อืม